สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ที่ 1 เรื่องราวของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ เรื่องราวของหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญ ถ้าโจทย์ถามว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในความเข้าใจของนักเรียนคืออะไรครูทิ้งคำถามไว้ทำไมเราต้อง หาหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร เขาบอกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าก็คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ยังคงทำให้เหลืออยู่ เช่นอิฐใช่ไหมครับ เรื่องราวของอะไรนะ เครื่องทองกุวัดราชบูรณะอย่างเงี้ยที่จัดแสดงอยู่ที่วัดเจ้าสามพระยาเอาไว้ให้นักประวัติศาสตร์ได้สืบค้นหาข้อเท็จจริง เอามาปฏิดประต่อเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เราทราบว่าเฮ้ยที่จริงแล้วตัวอย่างเช่น เรื่องราวในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีเรื่องราวตั้ง 417 ปีเฮ้ยเขาหาหลักฐานมาได้ไงเขาสืบค้นสร้างเป็นเรื่องราวได้ก็เอามาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเอง ฉะนั้นถ้าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เขาบอกว่าคืออะไรก็คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่เอาไว้ทำอะไรครับ ที่เอาไว้ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเอามา ศึกษาหาข้อเท็จจริง ถ้ามนุษย์ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยประวัติศาสตร์ก็ไม่สามารถสืบค้นความจริงได้ นี่ก็คือเหตุสำคัญว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั่นเอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็น เราเรียนมาตั้งแต่ในตอนม.1 ใช่ไหมครับ เรื่องราวของหลักฐานปฐมภูมิก็คือหลักฐานช่วงต้น แล้วก็หลักฐานทางทุติยภูมิก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลัง ยกตัวอย่างเช่นอะไรเรื่องราวของใบลาน อนุสาวรีย์คือเรื่องราวที่เราเรียนตอนระดับชั้นม.1 สุโขทัยเนี่ยเครื่องชามสังคโลกเห็นไหมครับศิลาจารึกที่เรารู้จักนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับภาพวาดภาพจิตรกรรมแผนที่ เรื่องราวของจดหมายเหตุลาลูแบร์จดหมายเหตุลาลูแบร์ก็คือบันทึกที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มาจดบันทึกเรื่องราวว่าชีวิตคนเป็นอย่างไรบ้างกินอยู่อย่างไรบ้างทรงผมบ้านเรือนเนี่ยก็คือจดหมายเหตุลาลูแบร์แห่งราชอาณาจักรสยามนั่นก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญด้วยในการที่จะทำไมปฏิปต่อทำให้เกิดเรื่องราวของอยุธยาเกิดขึ้น ทีนี้เราก็ไปเจาะลึกหน่อยว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีกี่ประเภทประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลักๆแล้วเนี่ยประเภทหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยด้วยกันทั้งหมด2ประเภทหลัก 1 ก็คือแบ่งตามลักษณะ แบ่งตามลักษณะนะครับ กับ 2 ก็คือแบ่งตามอะไรครับ แบ่งตามความสำคัญ ไปดูหน่อย ว่าแบ่งตามลักษณะเป็นยังไงแบ่งตามลักษณะก็ย่อยออกไปอีก2อย่าง1ก็คือลักษณะของมันใช่ไหมครับแบ่งตามลักษณะก็ลักษณะของมัน1ก็คือลักษณะที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับ2ก็คือลักษณะที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้ก็ง่ายๆเลย ตัวอย่างเช่นแผนที่ข้างหลังครูอันนี้ถือว่าเป็นอะไรครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แบ่งตามลักษณะที่เป็นลายลักษณ์อักษรไหมไม่เป็นลายลักษณ์อักษรถือว่าเป็นภาพ เห็นไหมครับ ไปดูหน่อยนี้ ถ้าแบ่งตามลักษณะถ้าครูยกโจทย์เป็นพระราชพงศาวดารพระราชพงศาวดารก็คือบันทึกที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์เขาเรียกว่าพระราชพงศาวดารถ้าครูยกโจทย์นี้มาพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับดั้งเดิมอันนี้ถือว่าเป็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นครับเป็นลายลักษณ์อักษรนี้ถ้าแบ่งตามลักษณะจดหมายเหตุลาลูแบร์ครับจดหมายเหตุลาลูแบร์ก็คือ เรื่องราวที่ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เข้ามาจดบันทึกเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆนี้ก็ถือว่าเป็น อะไรครับเป็นลายลักษณ์อักษรแบ่งตามลักษณะ ถ้าแบบนี้ครับ แบบที่เห็นภาพอันนี้เป็นลายลักษณ์อักษรไหม ถ้าแบ่งตามลักษณะไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรเห็นไหมครับเรื่องราวของโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆอันนี้คือกุเครื่องทองวัดราชบูรณะ องค์พระที่วัดหน้าพระเมรุรวมถึงอะไรครับนี่คือวัดราชบูรณะถือว่าถ้าแบ่งตามลักษณะเนี่ยก็ไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นไง เป็นลายลักษณ์อักษร ถือว่าเป็นไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับเนี่ยอิฐต่างๆเป็นลายลักษณ์อักษรไหมไม่เป็นอันนี้ยังง่ายเลยนะครับถ้าเราแบ่งตามลักษณะ นะครับตำนานของสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมไม่ได้เป็นตัวอักษรเรื่องราวของอะไรนะอเจ้า ก็คือเรื่องราวของอเจ้าไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร ทีนี้ ไป หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ประเภทที่2ถ้าเกิดแบ่งตามความสำคัญ เมื่อกี้คือแบ่งตามลักษณะนะครับ อันนี้คือมาแบ่งตามความสำคัญก็แบ่งย่อยออกเป็นอีก2อย่างด้วยกัน1ก็คือ หลักฐานที่เป็นหลักฐานชั้นต้น กับ2ก็คือหลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นต้นก็คืออยู่ในเหตุการณ์เห็นไหมต้นเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เช่นรูปถ่ายเอกสารจดบันทึกใช่ไหมครับของลาลูแบงเนี่ยถือว่ามีการจดบันทึกตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ นี่เขาเรียกว่าฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองก็คือเกิดขึ้นภายหลังเช่นเอาเอกสารก่อนหน้าเนี่ยมาปรับปรุงหนังสือเรียนถือว่าเป็น อะไรครับหลักฐานชั้นรองนะอนุสาวรีย์ ต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง ถ้าเป็นโบราณสถานล่ะโบราณสถานเป็นหลักฐานชั้นต้น นะอิฐซากอิฐเก่าๆเนี่ยเอาไปตรวจอายุของมันปรากฏว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับหลักฐานชั้นต้นนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูหน่อยก็เอาเคสเมื่อกี้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นถ้าแบ่งตามความสำคัญ เรียกพระราชพงศาวดาร อย่างที่ครูเน้นย้ำไปแล้วก็คืออะไรครับบันทึกที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์นี้ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นไหมก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้น นะครับ 2โบราณสถานล่ะอันนี้ ปราสาทหินพิมาย นะ เป็นหลักฐานชั้นอะไรหลักฐานชั้นต้นนี่ก็คือวัดชัยวัฒนารามครูก็ไปถ่ายตอนช่วงโพเพนะครับนี่ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นรวมถึงภาพถ่ายด้วยถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับหลักฐานชั้นต้นเพราะถือว่าเกิดขึ้นในเหตุการณ์ ใช่ไหมครับ ต่อมาถ้าหนังอเจ้าเนี่ยนะครับหนังอเจ้าเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงเอาประวัติศาสตร์มาทำไม่ได้เกิดขึ้นจริงในสมัยนั้น ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง แต่ถ้าเกิดว่ามีวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นั้นๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรชั้นต้นแต่ภาพยนตร์ก็คือเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์มาทำใหม่ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับหลักฐานชั้นรอง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง ไม่ใช่หลักฐานชั้นต้นนะครับ อนุสาวรีย์ครับของหม่อมเจ้านิตยาที่เราเห็นเดินเข้ามาโรงเรียนแล้วเราเห็นพอดีนี่คือหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองครับนี่คือหลักฐานชั้นรองไม่ใช่หลักฐานชั้นต้น ถือว่ามีการสร้างขึ้นมาภายหลัง ไม่ใช่ถ้าเกิดรูปถ่ายท่านอย่างเงี้ยถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับหลักฐานชั้นต้นนั่นเองนะครับว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็แบ่งลักษณะเนี่ย แบ่งประเภทได้เป็น2ประเภทใหญ่1ก็คือแบ่งตามลักษณะก็คือมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร กับ2ถ้าแบ่งตามความสัมพันธ์ก็คือมีหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองทีนี้เราไปตะลุยโจทย์กันตะลุยโจทย์ที่1โจทย์ถามว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร ข้อ1ครับ ทำให้เรารู้เรื่องราวในอดีต ข้อ2ทำให้เรามีความ รอบรู้ตัวมากขึ้น 3. ทำให้เราสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้น 4. ทำให้เราเรียนประวัติศาสตร์ได้ง่าย ลองเดาสิครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร ก็ตอบอย่างง่ายเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตใช่ไหมครับทำให้เรา ทำไม ได้รู้เรื่องราวในอดีตนั่นเอง นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่2ครับจะลุยโจทย์ข้อที่2โจทย์ถามว่าข้อใดจัดเป็นหลักฐานประเภทไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็ง่ายเลยก็ไปตัดสิครับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรถ้าเจดีใช่ไหม ไม่เป็นประเภทโจทย์ถามว่าไม่เป็น ลายลักษณ์อักษรเจดีย์ใช่ จดหมายใช่ไหมครับจดหมายไม่ใช่ใบลานไม่ใช่ใบลานในส่วนใหญ่ก็จะมีการจดบันทึกอยู่ข้างในใบลานด้วย ขวานหินใช่ไหมครับขวานหินใช่พระราชพงศาวดารบันทึกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไม่ใช่นะตำนาน มีทั้งบันทึกและไม่บันทึกก็ตัดทิ้งไป ทีนี้ไปดูช้อยข้อที่3โครงกระดูกใช่ไหม ประเภทที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ใช่ครับขวานหินใช่ถ้วยชามใช่คำตอบหลักๆก็น่าจะตอบข้อที่3แล้วไปดูข้อที่4หน่อยเน้นย้ำว่าข้อ3นั้นถูกจริง ข้อ4จิตรกรรมฝาผนัง ใช่ศิลาจารึกเห็นไหมมีร่องรอยของข้อความใช่ไหมครับก็ตัดทิ้งไป นะครับ ตัดทิ้งไป โบสถ์วิหาร อันนี้ใช่นะคำตอบหลักๆก็ตอบข้อที่3นั่นเองโครงกระดูกขวานหินถ้วยชามเป็นหลักฐานประเภท อะไรครับไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ไปดูโจทย์ข้อต่อมาครับเอกสารในข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น สารานุกรมประวัติศาสตร์ไทย ก็คือเอาเรื่องราวในอดีตมามิกครับมายำรวมกันแล้วก็เขียนขึ้นมานี้ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับหลักฐานชั้นรองตัดทิ้งไปผลงานวิจัยครับก็คือเราไปศึกษาไม่ได้เกิดขึ้นจริงในตอนนั้น เป็นหลักฐานชั้นรองครับ จดหมายเหตุเห็นไหมจดหมายเหตุก็คือ อะไรครับ บันทึกครับเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ต่างๆเห็นไหมลงท้ายเน้นย้ำด้วยนะครับว่าต้นฉบับเดิมโอ้โหนี้ เน้นก็น่าจะถูกแล้วน่าจะเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับหลักฐานชั้นต้นนั่นเอง ไปดูข้อ4เน้นย้ำอีกทีพระราชพงศาวดารพระราชพงศาวดารก็คือเรื่องราวที่จดบันทึกขององค์พระมหากษัตริย์ครับ แต่มันลงท้ายด้วยตอนหลังครับมีการชำระแล้วชำระก็คือมีการปรับปรุงมีการแก้ไขไม่ได้มีการจดบันทึกตอนนั้นจริงๆนี้ก็ตัดทิ้งไปเนี่ยนะครับคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยก็ตอบข้อที่3นั่นเองนะครับ ไปดูโจทย์ข้อต่อมาครับโจทย์ถามว่าข้อใดเป็นการแบ่งประเภทหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตามความสำคัญเธอต้องเก็ตเข้ามาในหัวแล้วตามความสำคัญก็มีด้วยกัน2อย่างตรงนี้อย่างง่ายเลยพอเจอโจทย์ปุ๊บก็กาได้เลยก็คือมีทั้งหลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรอง ก็ตอบข้อที่1เอ๊ะทำไมไม่ตอบข้อที่3ก็เพราะว่าถ้าโจทย์ถามว่าแบ่งตามลักษณะสิเห็นไหมถ้าแบ่งตามลักษณะก็ตอบข้อที่3แต่โจทย์ถามความสำคัญจึงตอบข้อที่1นั่นเอง ทีนี้ ก็หมดเรื่องราวของการตะลุยโจทย์หน้าที่ของเธอต่อไปก็คือการไปทำอะไรครับไปตอบคำถาม10ข้อให้ผ่าน6ข้อขึ้นไปถึงจะผ่านแบบเรียนออนไลน์ที่1นั่นเองโชคดีครับ